ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Harley Davidson กับมาตรการทางภาษีครั้งใหม่ หลังจากที่ประเทศไทยของเรากับอเมริกาได้มีการบรรลุข้อตกลง ด้วยการลดภาษีนำเข้าจากอเมริกามาไทยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะส่งผลให้ราคาของ Harley Davidson ในประเทศไทย มีการปรับลดลง หรือจะยังคงราคาเท่าเดิม นับเป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้ราคาของ Harley Davidson ในเมืองไทย ต้องบอกเลยครับว่ามีราคาที่ค่อนข้างสูง ยกตัวอย่างเช่น Street Glide ราคาที่อเมริกาประมาณ เก้าแสน บาท แต่ราคาที่เมืองไทยอยู่ระหว่าง หนึ่งล้านห้าแสน ถึง หนึ่งล้านหกแสน บาท รุ่น Road Glide ราคาที่อเมริกาก็ประมาณ เก้าแสน บาท แต่ราคาที่เมืองไทย หนึ่งล้านหกแสน กว่าบาท ถ้าไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าแล้ว ราคาจะเหลือเท่าไหร่ ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะครับ ต้องรอดูท่าทีของ Harley Davidson ในเมืองไทย ซึ่งผมเชื่อว่าจะยังคงราคาเท่าเดิมต่อไป อีกอย่างน้อยก็หลายเดือนข้างหน้า อย่างเร็วสุดที่อาจจะมีการปรับราคาครั้งใหม่ อาจต้องรอยาวไกลไปถึงสิ้นปีหรือต้นปีหน้า รุ่นที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ Fat Boy ราคาที่อเมริกาประมาณ เจ็ดแสน บาท ส่วนราคาที่เมืองไทย หนึ่งล้านสองแสน กว่าบาท รุ่น Low Rider เอส ที ราคาที่อเมริกา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ส่วนราคาที่เมืองไทยก็ หนึ่งล้านสองแสน กว่าบาทเช่นกัน ส่วน Pan America หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ Special รถ Touring Adventure รุ่นใหม่ ราคาที่อเมริกาประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท ราคาที่เมืองไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสน กว่าบาท ก็จะเห็นได้ว่าส่วนต่างของราคานั้นมากมายทีเดียวครับ ถ้าภาษีนำเข้าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้ว ราคาของ Harley Davidson แต่ละรุ่นจะมีการปรับลดลงอย่างไร จะเหลือเท่าไหร่ ถ้ามีคำตอบชัดเจนแล้ว จะมาบอกให้ทุกท่านได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ สำหรับยอดขายของ Harley Davidson ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สามารถครองตำแหน่งอันดับที่หนึ่ง ในกลุ่ม Big Bike แบรนด์พรีเมียม ด้วยตัวเลข หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า คัน อันดับสอง เป็นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดร้อยเก้าสิบ คัน นี่คือตัวเลขเฉพาะ Big Bike นะครับ ไม่รวมรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก อันดับสาม Triumph เจ็ดร้อยห้าสิบห้า คัน ไม่นับรวม Speed สี่ร้อย และ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ซึ่งไม่จัดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ แต่ถ้านับรวมทั้งแบรนด์ของ Triumph จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คัน เท่ากับ Harley Davidson พอดีครับ อันดับ สี่ Ducati มียอดขายในปีที่แล้ว สามร้อยสี่สิบเอ็ด คัน ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า ถ้านับเฉพาะบิ๊กไบค์ ทั้ง สาม แบรนด์ก็คือ Triumph บี เอ็ม ดับเบิลยู และ Ducati รวมกันได้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก คัน เปรียบเทียบกับ Harley Davidson ที่ขายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า คัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับว่า Harley Davidson เพียงแค่แบรนด์เดียว ขายมากกว่าอีก สาม แบรนด์ที่ว่ามา เห็นชัดเจนนะครับว่ากระแสมอเตอร์ไซค์ cruiser สไตล์อเมริกัน มีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งในตลาดเมืองไทย ขณะที่แนวทางของรถสปอร์ต ดูเหมือนว่าจะถดถอยลงไปเรื่อยๆ สำหรับยอดขายในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Harley Davidson ก็ยังคงครองความแข็งแกร่งด้วยตัวเลข แปดร้อยแปดสิบเก้า คัน อันดับ สอง เป็นของ Triumph สี่ร้อยสี่สิบสี่ คัน อันดับ สาม บี เอ็ม ดับเบิลยู สี่ร้อยหนึ่ง คัน และอันดับ สี่ Ducati หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ก็จะเห็นได้ว่ายอดขายบิ๊กไบค์ระหว่าง Triumph กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใกล้เคียงกันเป็นอย่างมาก เรื่องราวของ Harley Davidson ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ